สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
สวัสดีครับ เดี๋ยวรอคนเข้ามาก่อน ก็คือขออยากกินก่อน ก็คือวันนี้นะครับจะมาให้แนวทาง สำหรับงวดวันที่ วันที่พรุ่งนี้ก็คือวันที่สิบหกนะครับ สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คเสียงก่อน หกเจ็ด หกเจ็ดพี่น้อง ขออนุญาตเช็คเสียงหน่อย แสบตาพี่น้องลดเสียงลงลดเสียงลงก่อน แสบตา อืม สวัสดีวันลอยกระทงนะครับเดี๋ยวผมจะมารีบมาไลฟ์สดแล้วผมก็จะไปลอยกระทง ตอนนี้ กระทง กำลังแอดมินกำลังตอบไลน์อยู่นะครับใครที่ร่วมลอยกระทง สุขสันต์วันลอยกระทงทุกคนแอดมินกำลังตอบไลน์อยู่แล้ววันนี้ผมก็เชื่อเหลือเกินว่าคนน่าจะดูน้อยมากเพราะว่าวันนี้พากันไปลอยกระทง นะครับเพราะว่าวันนี้พาพากันไปลอยกระทงแต่ว่าเดี๋ยวก็มาดูย้อนหลังกัน นะเดี๋ยวก็มาดูย้อนหลังกันเดี๋ยวผมขออนุญาต มาไลฟ์สดแล้วก็จะไปลอยกระทงนะครับไปทำพิธีลอยกระทงนะปู่ด้วยเสียงเบาเหรอ ฮัลโหล คือฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ เสียงปกติยังครับ เสียงชัดเจนยัง ถามก่อน ยังไม่ได้กินข้าวเลยครับกำลังกินผลไม้ อะโวคาโดนะครับ ชัดยังครับ โอเค ชัดเจนแล้ว มื้อนี้นะครับ ก็ รีบมาไลฟ์สด แล้วก็จะไปทำพิธีลอยกระทงนะครับ ตอนนี้แอดมินกำลังตอบไลน์กันอยู่ แล้วก็ แบ่งครึ่ง ผู้หนึ่งเฮ็ดอันกระทงถ่า อีกผู้หนึ่งกระทงยังทำไม่เสร็จเลยครับทุกคนเหลืออีกนิดนึงนะครับ แล้วก็ อีกสองคนมาตอบไลน์นะครับ ตอนนี้กำลังรุมตอบไลน์อยู่ นะครับ ทุกคนเอาไล่ชื่อเอารายชงรายชื่อมานะครับ เพราะว่าเราจะทำพิธีวันนี้ <coughs> มาติดเขียวพี่น้อง ก็ตามที่ผมแจ้งนะครับ ว่าวันนี้เนี่ย ผมก็จะมารีบไลฟ์ ก็สิมาให้แนวทาง นะครับ มาให้แนวทาง เลขที่ชอบสำหรับงวดนี้ นะครับ เลขที่มักสำหรับงวดนี้ แชร์ให้แล้วจะไปลอยกระทงแล้วค่ะอาจารย์เดี๋ยวมาดูย้อนหลังเอาว่าสันนานเห็นบ่ ไปก่อนผมจ้อย เดี๋ยวผมก็สิมาเบิ่งผมก็สิมา ไลฟ์สดแล้วก็สิมาอัน หยังเกาะ ไลฟ์สดแล้วก็สิ ไปลอยกระทง นะครับ ไปป้าผมจ้อย สีหมานงวดนี้นะครับ ก็คือสีแดงนะครับทุกคน วันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้วันที่สิบหกนะครับ วันพรุ่งนี้วันที่สิบหกเดี๋ยวผมจะ ส่งไลน์แจ้งนะครับ ว่าเราจะ บนไข่ปู่ งวดที่แล้ว งวดที่แล้วเราบนเนาะ บนหนึ่งร้อยแผง บนหนึ่งร้อยแผงขอให้ แนวทางผมเข้า งวดนี้บนอีก บนหนึ่งร้อยแผงคือเก่า แผงละหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับ ทุกคน ถ้าเกิดว่าใครอยากจะร่วมบนด้วยกันนะครับ ตามกำลัง ก็ได้ แต่ท่านจะเอาผู้เดียวแผงหนึ่งสิกะ หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับ ขออยากเขียนให้ก่อน เพราะว่าผม บ่ได้เอา iPad มานำ iPad เอาไปให้ แอดมินตอบไลน์เพราะว่า ไม่ได้ใช้คอมตอบนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเขียนให้ก่อน ขออยากเขียนให้นะครับ แป๊บหนึ่ง วันพรุ่งนี้นะครับ เอ่อ เราจะถวายตามสูตรก็คือ ก็คือจะถวายไข่ปู่ตอนบ่ายสามโมง ประมาณบ่ายสามโมง ให้ ให้เสร็จเนี่ย ให้เสร็จเรียบร้อยประมาณบ่ายสามโมงสามสิบ บ่ายสามโมงครึ่ง แบบว่าถวายเสร็จปุ๊บทันแทงไหมครับ ไม่เท ไม่ทันครับ เราต้อง เราต้อง เราต้องไปหาซื้อ เราต้องไปหาซื้อลอตเตอรี่ของเราก่อนนะ เพราะว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยผมก็จะบนว่า บนว่าปู่ครับขอให้ เอ่อ แนวทางเข้า ขอให้แนวทางเข้าอะไรแบบนี้นะครับ ก็คือจะบนก่อน ก็คือสิบนปุ๊บ บนปุ๊บ แล้วพอบนเสร็จไม่กี่นาทีก็เลขสองตัวท้ายมันก็จะออกเหมือนงวดที่แล้วนะครับ ก็คือ ก็คือว่าแนวทางจะให้วันนี้นะครับ ใครที่แบบว่าไปหาซื้อลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ก็ไป ไปซื้อกันนะครับ ก็คือมื้ออื่นเช้าหรือว่าซื้อออนไลน์ก็หาซื้อเอาเนาะพี่น้อง เข้าใจใช่ไหม เข้าใจ เข้าใจใช่ไหมครับ เข้าใจใช่ไหมฮะ ทุกคน สีหมานสีแดงเด้อ สีแดงนะครับ สีแดงเป็นสีหมานนะ ส่งชื่อไปเพิ่มแล้วค่ะ โอเคครับ เข้าใจเนาะ โอเค ผมมาเร็วไปเร็วเลยพี่น้องมื้อนี้ วันพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะส่งแนวทางให้แล้วผมก็จะ ชวนทุกคนมาบนปู่ด้วยกันนะครับบนบนตามขยื่มเฮานี่แหละพี่น้อง ผู้ละแผงผู้ละจังใดก็ว่าไปนะครับ ผู้ละแผงคนละจังไงก็ว่าไปไข่ฟองหนึ่งมันตกฟองละห้าบาท น่าจะประมาณนี้มั้งผมก็บ่เคยคำนวณน่าจะตกฟองละห้าบาทก็แล้วแต่พี่น้องจากบนนะครับ เพราะว่าผมอ่ะ จะส่งให้ตอนเช้าแล้วก็ เอ่อ จะสั่งไข่ตอนประมาณบ่ายสามโมงให้เขามาส่ง นะครับให้เขามาส่งบ่ายสามโมงแล้วก็จะทำพิธีให้เสร็จ ภายในสามโมงครึ่ง นะครับ ให้แบบว่าแล้วแล้วแล้วก็ให้ รางวัลเลขท้ายสองตัวเลขที่ออกนะสินะ มีปากกาสีอื่นไหมอ่ะ ทุกคนใครที่มาดูย้อนหลังฝากแสดงความคิดเห็นด้วยคอมเมนต์ด้วยไปลอยกระทงมาแล้วมาเบิ่งไลฟ์สดกับฝากคอมเมนต์นำฝากฝากกดแชร์นำนะครับ กำลังดูว่า ตกหล่นตรงไหนหรือเปล่า กำลังเบิ่งพี่น้อง
ส่งชื่อลอยกระทงเพิ่มเติม อาจารย์จะอ่านให้ฟัง
ส่งชื่อลอยกระทงอ่ะรีบส่งมาเลยครับรีบส่งมาเลยเพราะว่าตอนนี้ทางแอดมินกำลัง พากันตอบไลน์อยู่กำลังพากันตอบอยู่นะครับกำลังช่วยกันตอบไลน์อยู่ ถ้าเห็ดกระทงกับเห็ด เดี๋ยวผมไลฟ์สดเสร็จผมก็จะรีบไปทำกระทงผมถึงรีบไง ทุกคน <coughs> ก็ ขอให้ ขอให้ แนวทางผมเข้าสามตัว คันแนว คันแนวทางเข้าสามตัวนี่แม่มือคักขนาดเลยพี่น้อง ส่งชื่อไปแล้วค่ะ ส่งไปได้เลยครับ ส่งไปได้เลยในไลน์นะคะอ่ะพร้อมหรือยังเดี๋ยวผมให้แคป พร้อมหรือยังเสร็จแล้วนะเนี่ยไลฟ์สดผมจากสิบอกอย่างพี่น้อง
ไม่ใช่ว่าอย่างเด็กๆก็อยากลอยกระทง ลางๆแล้ว
ผมไปทำพิธีเสร็จปุ๊บผมก็ต้องพาหลาน ไปลอยกระทงอยู่สาอยู่ในเมือง
ลอยตรงปู่ดำเอ้ยตรงตรงตรงปู่ศรีสุโธ
ลอยตรงปู่ดำเสร็จลงลอยตรงปู่ศรีสุโธเสร็จก็ พาหลานไปเที่ยวงานลอยกระทง ทุกคน ก็จังเป็นเวียกเป็นงานสำหรับผมว่าโอ้ยสุขกับสมัยยากเมื่อกี้ได้ยินว่าเสียงเคาะ เสียงเคาะประตู
อาบน้ำเสร็จแล้ว
อาบน้ำเสร็จแล้ว
บอกว่าอาบน้ำเสร็จแล้วครับ
พร้อมหรือยังครับ เพราะว่าวันนี้วันลอยกระทงคนคนอาจสิบ่ได้เบิ่งไลฟ์สดหลายผมผมก็คิดอยู่ว่าคนอาจสิเบิ่งไลฟ์สดหน่อยเพราะว่าเพิ่นไปลอยกระทงกันแต่ว่าเดี๋ยวเพิ่นก็มาเบิ่งย้อนหลังผมว่าสิล่ะ ก็เลยว่า เอ้าผมก็ไลฟ์ไว้แล้วกันเพราะว่าถ้าผมไปลอยกระทงมานี่ผมเจ้านอนแน่นอน รอลอยกระทงรอทำพิธีพิธีอะไรเสร็จ สามสี่ ทุ่ม
กระทงใหญ่มาก
บ่ท่าดอก กระทงใหญ่บักคักเลย ทุกคนกระทงใหญ่มาก เดี๋ยวหากระทงก่อน
เป็นครั้งแรกด้วยนะที่ลอย ปู่ศรีสุโธ
เป็นครั้งแรกที่ลอยกระทงหน้าปู่
ศรีสุโธ
หน้าปู่ศรีสุโธนะครับ พร้อมโอเค
จะถูกเลขด้วยไหมเนาะ
ไม่ต้อง ผมก็หิวข้าวก็หิว ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวครับเดี๋ยวเลย แคปเสร็จแล้วบอกผมด้วยนะ บ่ถ่า บ่ได้แคปบ่ทันกลับไปเบิ่งย้อนหลังเอาเด้อพี่น้องเด้อ คือ พอคนดูไลฟ์สดน้อยทุกคนมันเป็นแบบนี้ เวลาผมเว้า กับบ่มีคนตอบ เวลาผมเว้าน้ำเว้าน้ำกับคือเว้าน้ำขอนนี่ล่ะ คือเว้าน้ำขอนเนี่ย บ่มีคนตอบ บ่มีคนเว้าน้ำในไลฟ์สดบ่มีคนเว้าน้ำ ก็เลยว่า จักสิไลฟ์สดหยังจักสิเว้าหยังซะดอก บ่มีพื้น บ่มีพื้นว่า ผู้ถามมันเอิ้น ก็โอเคนะครับทุกคนวันพรุ่งนี้ สีมานสีแดงนะครับสีมานสีแดง แล้วก็อย่าลืมนะพรุ่งนี้อย่าอย่าอารมณ์เสีย อย่าอารมณ์เสียนะครับทุกคน สำหรับมื้อนี้ผมขออนุญาตลำลาไปก่อน คนดูย้อนหลังอย่าลืมฝากกดแชร์ด้วยนะแล้วก็ฝากคอมเมนต์ ด้วยคอมเมนต์กดไลค์ กดไลค์คอมเมนต์จากแปดเทือนพี่น้อง เด้อไผมาบ่ทันกับเบิ่งย้อนหลังเอา ผมก็สิพาเด็กน้อยไปลอยกระทง มันสิไปเด้อเพราะว่าส่วนสิเฮ็ดพิธีอยู่ปู่ศรีสุโธแล้ว นะครับมันเดี๋ยวมันจะดึกนะครับ
ต้องไปขอพรก่อน
ตองหนึ่งอันเรียบร้อยว่าซั่นเอา มันมาแต่ไสอีก ข่อยฝันบ้านเลขที่แม่ผมบ้านเลขที่พ่อผม ออกมาเดี๋ยวนี้ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสะดอกอุ้ย
หกสองศูนย์ก็เคยออกล่ะ
ข่อยสิหัวว่าซั่นแล้ว เอามันออกหนึ่งหนึ่งหนึ่งนั่น ซื้อไว้ในเด้อพี่น้อง ตองหนึ่งอะนะซื้อไว้แน่ ตองหนึ่งอาจารย์ให้ลาวหรือไทยอ๋อผมขออนุญาตชี้แจงผมไม่เคยผมไม่ให้แนวทาง หวยอื่นนอกจากหวยไทย ผมไม่ให้แนวทางประเทศอื่นนะครับมีแต่ประเทศไทยอย่างเดียวประเทศไทยร่วมด้วยเนื้อสัตว์เสือไทยเป็นประชารัฐ ประไทยของไทยทุกทวน
อะไรอ่ะ
อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวลด้วยที่ล้วนไม้รักสมาคีไทยนี่รักสงบแต่ถึงลบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี เนี่ยก็
สลัด
สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพีทะเลิงประเทศไทยทวีมีไส้สโยนั่น
อ่าไม่ทัน
บ่มีแนวทางประเทศอื่นมีแต่ประเทศไทย นะครับ
ไม่ใช่
ผู้ใดอยากเอาไปเฮ็ดหยังก็เอาไปเฮ็ดแต่ว่าผมบ่ได้ให้รายงานอันแนวทางประเทศอื่นเด้อแต่ว่าก็คือจังหวะหนึ่งหนึ่งหนึ่งตองหนึ่งนั่นน่ะผมก็อยู่ในแนวทางผมอยู่ผมก็ไลฟ์สดบอกอยู่ย่ายนะครับขอให้ทุกคนโชคดีมันหมานร่ำรวยร่ำรวยพี่น้องร่ำรวยร่ำรวยสีหมานมื้ออื่นสีแดงมื้อสีแดงวันนี้เป็นวันที่เป็นวันสุดท้ายของเทศกาลกฐินเนาะอ้าวใครไปทำทำบุญกฐินมาก็อนุโมทนาบุญด้วยนะครับอนุโมทนาบุญนำกับบุญกฐินที่พี่น้องได้เฮ็ดทุกวัดทุกว่าบ่ว่าสิได้ร่วมสร้างร่วมเฮ็ดเป็นเจ้าภาพหรือว่าร่วมใส่ซองห้าบาทสิบบาทสามบาทร้อยสองร้อยก็แล้วแต่ผมณรากฤตพันเจริญขออนุโมทนาบุญกับท่านด้วยได้ไหมครับถ้าได้พิมพ์หรือว่าพูดออกมาในหน้าโทรศัพท์ให้ผมหน่อยว่าอนุโมทนาบุญร่วมกันค่ะได้ค่ะมาอนุโมทนาบุญด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยอนุโมทนาบุญผมขออนุโมทนาบุญนำเด้อขอให้บุญหนุนนำขอให้บุญที่พี่น้องเฮ็ดและที่ผมได้อนุโมทนาบุญนำให้ผมได้บุญนำและก็ให้ผลบุญที่เฮาได้เฮ็ดร่วมกันได้สร้างร่วมกันเนี่ยหนุนนำให้เฮามีโชคมื้ออื่นสามตัวตรงพี่น้องติดปากสาธุเว้าออกมาพูดออกมาได้ค่ะอนุโมทนาบุญด้วยกันค่ะว่าสิเว้าออกมาผมบ่ได้ยินกะยะจะเป็นแซ่บนี่แหละทุกคนไปลอยกระทงกันวันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำในคลองเต็มตลิ่งพวกเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทงลอยกระทงคือการขอขมาพระแม่คงคานะครับขอขมาพระแม่คงคา
แล้วก็พญานาคก็อยู่
พญานาคก็อยู่ในน้ำเฮากับไหว้ขอพรขอขมาพญานาคไปนำนะครับไปทำพิธีกันก่อนนะครับตอนนี้กำลังทยอยตอบไลน์นะทุกคนฝ่าวอยู่ฝ่าวอยู่ไปก่อนทุกคนสวัสดีครับไปแล้วไปแล้วไปรีแล้วเราจะไปตั้งโดนจนร้องเพลงศาสตร์ร้องเพลงลอยกระทงแล้วแล้วก็ยังบ่ไปอยู่ไปแล้วอันนี้ทุกคนสวัสดีครับจุ๊บจุ๊บไปลอยกระทงที่ไหนกันมาบ้างถ่ายรูปไปด้วยนะเดี๋ยวผมจะโพสต์ขอเซ็กซื้อคนไปลอยกระทงสวัสดีครับ